สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ นาย Phichitchai Yathongchai วันนี้ผมก็จะมาสอนการใช้งานคำสั่งของ scanf นะครับ วัตถุประสงค์ก็คือ สามารถอธิบายการใช้งานคำสั่งของ scanf ได้นะครับ และก็สามารถนำคำสั่งของ scanf ไปประยุกต์ใช้ในโปรแกรม C++ ได้นะครับ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องไปศึกษาการใช้งานคำสั่งของ scanf กันก่อนเลยนะครับ scanf นะครับ ก็จะเป็นคำสั่งที่ใช้ในการรับข้อมูลจากแป้นพิมพ์ เข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ อยู่ในไลบรารี stdio.h นะครับ เราก็จะต้อง include stdio.h เสมอนะครับ เพื่อที่จะให้คำสั่ง scanf สามารถทำงานได้นะครับ รูปแบบก็คือ scanf แล้วก็ตามด้วยรหัสรูปแบบนะครับ แล้วก็ตามด้วยคอมมาแล้วก็ตัว and นะครับ แล้วก็ตัวแปรที่ใช้เก็บค่า หรือจะเป็นชื่อห้องนะครับ ชื่อห้องที่เราจะใช้เก็บค่าตามที่เราป้อนลงไปนะครับ ตัวอย่างก็เช่น scanf แล้วก็ตามด้วยรหัสรูปแบบก็คือ %d แล้วก็คอมมานะครับ แล้วก็ตัว and แล้วก็คำว่า num นะครับคำว่า num ก็คือตัวแปรที่เราจะใช้เก็บค่านะครับ หรือชื่อห้องนะครับ ชื่อห้องเราจะใช้เป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการหรือตามที่เราสะดวกนะครับ แต่ว่าจะต้องเป็นตัวอักษรพิมพ์เล็กเท่านั้นนะครับ รหัสของคำสั่ง scanf รหัสรูปแบบก็จะมี 4 รูปแบบด้วยกันนะครับ ก็จะมี %c %d %f และ %s นะครับ %c ก็คือ เป็นตัวรับตัวอักขระจำนวน 1 ตัวนะครับ %d รับค่าเลขจำนวนเต็ม %f รับค่าเลขทศนิยม %s รับชุดข้อความนะครับ ชนิดของตัวแปร ตัวแปรก็จะมีอยู่ 3 ตัวด้วยกันครับ ก็จะมี char int แล้วก็ float นะครับ char เป็นตัวที่ใช้เก็บข้อมูลที่เป็นตัวอักขระ1ตัวนะครับ int ก็จะเป็นตัวที่ใช้เก็บข้อมูลที่เป็นเลขจำนวนเต็ม float ก็จะเป็นตัวที่ใช้เก็บข้อมูลที่เป็นเลขทศนิยมนะครับ ตัวอย่างของการเขียนคำสั่งของ scanf ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมี include stdio.h นะครับ แล้วก็ include conio.h นะครับ ต่อมาก็จะเป็น void main ปีกกาเปิด คำสั่งแรกเราก็จะใช้เป็นคำสั่ง clear screen นะครับ เพื่อที่จะให้ล้างหน้าจอที่เราให้แสดงผลก่อนหน้านี้ออกให้หมดเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น int num int ก็คือคำสั่งนะครับที่ใช้เก็บข้อมูลเลขจำนวนเต็มนะครับ num ก็คือตัวแปรที่ใช้เก็บค่าหรือชื่อห้องนะครับ ต่อมาก็จะเป็น printf ก็จะเป็นคำสั่งที่ให้แสดงผลออกทางหน้าจอนะครับ และก็เป็นตัวที่ใช้กรอกหรือป้อนนะครับคำสั่ง ที่เราจะให้ไปอยู่ในห้องที่ชื่อว่า num นะครับ scanf เป็นคำสั่งที่รับข้อมูลนะครับ แล้วก็จะตามด้วย %d ก็คือ เป็นตัวที่รับค่าตัวเลขจำนวนเต็มนะครับ แล้วก็คอมมาตัว and แล้วก็ num นะครับ %d comma and แล้วก็ num ก็คือ จะรับค่าจำนวนเต็ม แล้วก็ไปบันทึกอยู่ในห้องที่ชื่อว่า num นะครับ หรือตัวแปรที่ใช้เก็บค่าที่ชื่อ num นะครับบรรทัดต่อมาก็จะเป็น getch นะครับ getch ก็จะมีไว้ค้างหน้าจอนะครับ เพื่อเรา compile และ link เสร็จนะครับ ต่อมาก็จะเป็นปีกกาปิด นี่ก็คือผลลัพธ์ที่จะแสดงออกทางหน้าจอนะครับ แล้วก็จะให้เราป้อนตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็มตามคำสั่งที่เราได้ป้อนลงไปในโปรแกรม C++ เลยนะครับ เราก็มาเริ่มทดลองการเขียนโปรแกรมของ scanf กันก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้พิมพ์โครงสร้างของโปรแกรมภาษา C ไว้แล้วนะครับ หน้าที่ของแต่ละคำสั่งก็น่าจะพอรู้กันบ้างนะครับ ผมก็จะพิมพ์ต่อเลยก็จะเป็น int ครับ int ก็คือตัวที่จะเก็บข้อมูลที่เป็นเลขจำนวนเต็มนะครับ แล้วก็ตามด้วย ชื่อห้องนะครับ ชื่อห้องก็จะเอาเป็นตัว t นะครับ จริงๆชื่อห้องเราจะตั้งเป็นชื่อจริงของเราชื่อเล่นก็ได้นะครับ แต่ผมขอยกตัวอย่างแบบง่ายๆนะครับ ก็เอาเป็นตัว t ตัวเดียวนะครับต่อมาก็จะเป็น printf นะครับ ก็ ข้อความที่เราจะให้แสดงออกทางหน้าจอเลยนะครับ เราจะพิมพ์ยังไงก็ได้นะครับ เอาเป็นชื่อ เราชื่อคนอื่นและ ชื่อใครก็ได้นะครับ ผมก็ขอยกตัวอย่างเป็น ชื่อของผมนะ แล้วมาเป็น scanf นะ scanf ก็จะเอาไว้รับค่านะครับ ที่เราจะ ป้อนเข้าไปนะครับ ที่เราใส่%d ก็เพราะว่าเราจะใส่ เพื่อ ให้รับค่าเลขจำนวนเต็มนะครับ and นะครับ แล้วก็ ตัวแปรที่เราได้ พิมพ์ไปก่อนหน้านี้นะครับ นี่ก็จะเป็น คำสั่งของ scanf นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาลอง compile กันดูนะว่าจะมีส่วนที่ error หรือเปล่านะครับ ก็มี error ครับ error ตรงไหนเราก็มาดูกันนะครับ อ๋อ เราใส่เป็นคอมมานะครับตรงนี้ เราก็ลอง compile ดูใหม่นะว่ายังมี error หรือเปล่า ก็ไม่มีส่วนที่ error แล้วนะ เราก็ลิงก์เลยนะครับ ก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ตัวเลขที่เป็นตัวเลขจำนวนเต็มนะครับ ผมก็ขอยกตัวอย่างเป็นเลข5นะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เลข5ก็จะเข้าไปอยู่ใน ห้องที่ชื่อว่าตัว t แล้วนะครับ ต่อมานะผมก็จะ ลองเปิดไฟล์ผมได้ประยุกต์ไว้แล้วนะครับ เป็นประยุกต์ของ คำสั่ง scanf ครับ นี่ก็ เป็นคำสั่งที่ให้คำสั่ง scanf นะครับ บวกเลข ลบเลข คูณเลข แล้วก็หารเลขนะครับ คำสั่งโค้ดก็จะมีประมาณนี้นะครับ เราก็ลอง compile ดู ก็มีส่วนที่ error นะครับ แล้วก็ลิงก์นะครับ แล้วก็ลองใส่ตัวเลขที่เป็นเลขจำนวนเต็มครับ ผมขอเลข 25 นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ แล้วก็ใส่อีกหนึ่งตัวครับ ผมขอเป็นเลข 3 นะครับ แล้วกด enter ครับ เห็นไหมครับ ผลลัพธ์ก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนตัวเลขดูนะครับ จาก 25 ผมจะเป็น 50 นะครับ ส่วนตัวล่างผมจะเป็น 10 นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวเลขเราใส่เป็นหลายจำนวนที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ จะ 100 200 300 400 1000 ก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะ สรุปนะครับ scanf เป็นคำสั่งที่ใช้ในการรับข้อมูลจากแป้นพิมพ์เข้าสู่ห้องคอมพิวเตอร์นะครับ อยู่ในไลบรารี stdio.h นะครับ รหัสของคำสั่ง scanf นะครับ ก็จะมีรหัสรูปแบบนะครับ รหัสรูปแบบก็จะมีอยู่ 4 รูปแบบด้วยกันครับ ก็จะมี %c เป็นตัวรับอักขระจำนวน 1 ตัวนะครับ %d เป็นตัวรับค่าเลขจำนวนเต็ม %f เป็นตัวรับค่าเลขทศนิยม %s เป็นตัวรับชุดข้อความนะครับ ชนิดของตัวแปรก็จะมีอยู่ 3 ตัวด้วยกันครับ ก็จะมี char int แล้วก็ float นะครับ char ก็จะเป็นตัวที่ใช้เก็บข้อมูลที่เป็นตัวอักขระ 1 ตัวนะครับ int ก็จะเป็นตัวที่เก็บข้อมูลที่เป็นเลขจำนวนเต็ม float เป็นตัวที่ใช้เก็บข้อมูลที่เป็นเลขทศนิยมนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ